สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะเออบัดนี้สิพาไปเลาะงานที่สองของซอแอนมื้อวาน มื้อวานซอแอนมีสองงานเด้พี่น้องงานคอนเสิร์ตสองงานก็อยู่ระยองคือกันทั้งสองงานงานแรกงานยามมื้อเว้นนี่อยู่ร้านวันระยองตกมายามคืนอยู่ตลาด ปอปลาตากลมเพิ่นว่าเออ นะครับก็สนุกสนานกับมาเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วโอ้ย ม่วนม่วน คนไปเบิ่งก็หลาย เบิ่งคนในร้านก็ทรงคือสิม่วนคักพี่น้องดังนั้นก็เลยอยากหยิบบรรยากาศมาฝากแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลยเลาะเก็บบรรยากาศบางช่วงบางตอนของงานคอนเสิร์ตเนี่ยซอแอนอยู่ทางร้านปอปลาตากลมก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับร้านปอปลาตากลมขออนุญาตเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนคลับช่องเลาะหมอลำบางช่วงบางตอนให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้อัปเดตงานของซอแอน ไปเบิ่งไปชมพี่น้องว่าม่วนส่ำใด
ถ้ายังบ่โสดอย่าเป่ากระโดดเข้ามาเด้อพี่เฮ็ดบาปบ่ลงอีหลีบ่แย่งสามีผู้ใดง่ายๆป่าเมียมาเลยจังคบกันแบบสบายกล้าบ่ละน้ออายถ้าหากมีใจ ให้อายป่าเมียมา สนุกกันต่อในช่วงที่สองจ้า เย้ ขอเสียงคนสิป่าเมียนะ
กล้าบ่กล้าบ่
โสดไหมผู้ชายนาหารหรือเมียอยู่บ้านอายก็ได้มานำผู้บ่าวเมียเพลอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเบานินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยาเล่นสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไปนา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอ ย ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบังใจบังลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันชายอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป้าเมียมา เฮ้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  ใจบอกใจบอกลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันใช่อย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป้าเมียมา พี่จะอย่าหาทำจังสี พี่จะอย่าหาทำจังสีฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจแท้แม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามพี่เลยป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมา ลดเด้อ อาย ถ้าอยู่เด้อ
ปามาเลยปามาเลย
เด็กตายสตอฉันอยู่ไม่สวยแต่ไม่เจ้าชู้ก็แล้วกัน รักใครรักจริงไม่คิดลอกฟันถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรอยากให้เธอมองไปถึงข้างใน ว่าภายในใจนั้นมันใสซื่อไม่เคยหลอกใคร ให้เป็นกระบือแค่เธอจับมือแล้วเดินไปด้วยกันน้องจะพาพี่ลองตายไปเที่ยวทะเลนั่งเรือล่องเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกบึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลงมโนราเจ้างานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ข้ายังสมใจว่าเจดีย์คอยสองเรานี่รักกันตลอดไป ว่าโอ้ว่าโอ้
เดี๋ยวพาไปเที่ยวใต้นะจ๊ะ
ว่าอ้ออาอ้อแอ ว่าอ้อแออ้ออา น้องรักพี่นักหนา พี่รักน้องบางไหม อยากชวนพี่ไปเที่ยวตาย มีแต่ของดีดี ไหว้พระธาตุนครศรี ลบมาจันดี กราบพ่อทานคลายอภอวันบายบาย ไปน้ำตกกรุงชิง น้องรักใครรักจริง อะไปไหมไปไหม อ้าวนอกจากพาพี่ลองตายไปเที่ยวทะเลนั่งเรือล่องเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลวนนราชมงานฉับพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ใครสุขใจว่าเจดีย์คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคนน้องจะพาพี่ไปแลนั่งลวนนราชมงานฉับพระสืบสานประเพณีไปขอพรไอ้ใครสุขใจว่าเจดีย์คอยส่องเรานี่รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ ขอบคุณค่ะ อยู่ที่นี่มีคนใจง่ายไหมจ๊ะ ผลงานเพลงนี้ฝากไปถึงคนที่รักเขา